สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ซ่อง Asura Tangsan เรามารับชมกันได้เลย ในขณะนั้นทักษะเทพเจ้าแห่งการฟาดฟัน ที่ดุร้ายของหลงอ้าวเทียนมาถึงแล้ว ลำแสงสีขาวส่องสว่างบนร่างกายของเหอไช่โถ ซึ่งเป็นเกราะป้องกันวิญญาณระดับ 6 ของเขา และแสงสีแดงที่เข้มข้นก็ส่องขึ้นที่หน้าอกของเขา ในเวลาเดียวกัน ปากกระบอกปืนใหญ่ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางครึ่งฟุตเปิดขึ้น บนเกาะที่บริเวณหน้าอกนี้มีเสียงระเบิดดังขึ้น การจู่โจมของหลงอ้าวเทียนนั้นน่ากลัวและทรงพลัง และเกราะป้องกันวิญญาณระดับ 6 ของเหอไช่โถ ก็แตกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เหอไช่โถสามารถชะลอขวานขนาดใหญ่ของหลงอ้าวเทียนได้เพียงจังหวะเดียว เหอไช่โถดูดชิกก้าสีทองซีดของเขาอย่างดูเดือดในชั่วพริบตาเกราะสีทองพิบาลออกมาจากร่างกายของเขา และขับไล่เทพเจ้าแห่งการฟาดฟันของหลงอ้าวเทียนอย่างแรง ทุกคนสามารถเห็นชิกก้าสีทองของเขา ถูกเผาไหม้อย่างรวดเร็ว ในขณะที่เกราะสีทองของเขาถูกกระแทก ครึ่งหนึ่งของมันหายไป หลังจากที่เขารับการโจมตีของเทพเจ้าแห่งการฟาดฟัน นี่คือทักษะวิญญาณนั้นเหรอ ใช่ นั่นคือทักษะวิญญาณที่ 5 ของเหอไช่โถ ซิก้าทองคำคงกระพันชิก้าของเขา เป็นวิญญาณยุทธการต่อสู้เสริมของเขา แม้แต่สหายของเขาก็ไม่เต็มใจที่จะใช้มัน แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไป เมื่อทักษะวิญญาณที่ 5 ของเขาปรากฏขึ้น การดำรงอยู่ของชิก้าทองคำคงกระพันเป็นสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้สำหรับวิญญาจารย์ประเภทอาหาร สำนักถังได้เก็บความลับนี้ไว้ในการแข่งขันมาโดยตลอด จนถึงตอนนี้ด้วยทักษะจิตวิญญาณนี้สำนักถังไม่จำเป็นต้องสร้างเกราะป้องกันคงกระพันอีกต่อไป การฝึกฝนในปัจจุบันของเหอไช่โถหมายความว่าเขาสามารถรักษาซิก้าทองคำคงกระพันของเขาได้เป็นเวลา 7 วินาที เมื่อเขาใช้ทักษะวิญญาณที่ 5 ของเขาเพื่อป้องกันตัวเอง นอกจากนี้พลังวิญญาณที่ถูกใช้ไปในช่วง 7 วินาทีนี้ มาจากทักษะวิญญาณ และเขาไม่จำเป็นต้องใช้พลังวิญญาณของเขา เพื่อรักษามันอีกต่อไป ความสามารถนี้ดีกว่าเกราะป้องกันคงกระพันที่สร้างขึ้นโดยเครื่องมือวิญญาณ แต่สิ่งที่น่าเสียใจก็คือ ชิก้าทองคำคงกระพันนี้จะคงอยู่เพียง 2 ชั่วโมง หลังจากที่มันถูกสร้างขึ้น ต้องใช้พลังวิญญาณจำนวนมากเพื่อสร้างมันขึ้นมา และนี่คือเหตุผลว่าทำไมเหอไช่โถ จึงเป็นคนเดียวที่ใช้มาในการต่อสู้ แม้ในเวลาเช่นนี้แต่ก็เพียงพอแล้ว สีหน้าของหลงอ้าวเทียนหยุดนิ่ง เมื่อขวัญของเขากระดอนกลับ และเขาเห็นลูกบอลแสงสีแดงที่ไร้กาจอยู่ข้างเขา ในชั่วขณะถัดไป แสงสีนี้กลืนกินร่างกายของเขาไปทั้งตัวในทันที หลงอ้าวเทียนเพิ่งปลดปล่อยทักษะวิญญาณอันทรงพลัง แต่เขาไม่สามารถต่อสู้ได้ เนื่องจากร่างกายของเขาถูกกลืนเข้าไปในทรงกลมของแสงสีแดง เจิ้งจ้านซึ่งเป็นวิศวกรวิญญาณระดับ 9 พูดออกมาว่า เครื่องมือวิญญาณแสงที่ผูกมัดระดับ 7 เจิ้งจ้านรู้สึกประหลาดใจยังไม่เคยปรากฏมาก่อน หลังจากเห็นทรงกลมสีแดงนี้ เขารู้สึกถึงกับทั้งสองทีมก่อนหน้านี้ แต่ความเกรงขามของเขาเกิดจากพลังวิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเขา แสงที่ผูกมัดที่สองออกมาจากหน้าอกของเหอไช่โถ ในเวลานี้เขย่าเขาไปที่แกนกลาง นอกเหนือจากข้อเท็จจริงที่ว่า แสงที่ผูกมัดนี้เป็นเครื่องมือวิญญาณระดับ 7 มันเป็นสิ่งที่มีเพียงจักรวรรดิสุริยันจันทราเท่านั้นที่ครอบครอง มันซับซ้อนมากในการสร้าง แม้แต่ส่วนประกอบหนึ่งในสิ่งเหล่านี้ ต้องใช้วัสดุและทรัพยากรระดับสูงมากสำหรับการประดิษฐ์เหอไช่โถสามารถใช้แสงที่ผูกมัดได้ และนี่หมายความว่า สำนักถังเชี่ยวชาญเทคนิคและเทคโนโลยีนี้ สิ่งนี้ทำให้พมยุทธเจิ้งจ้านตกตะลึง ยิ่งกว่าเห็นพลังและความแข็งแรงที่น่าเกรงขาม แสงที่ผูกมัดจะยิงลำแสงเดี่ยว และเป้าหมายจะถูกกักขัง และทำให้เคลื่อนที่ไม่ได้ เมื่อถูกโจมตีพลังวิญญาณอันยิ่งใหญ่ของเป้าหมาย จะถูกระงับและยับยั้ง ดังนั้นแสงที่ผูกมัดจึงเป็นอย่างน้อยที่สุดระดับ 7 แสงที่ผูกมัดระดับ 7 มีพลังมากพอที่จะล็อกความสามารถของวิญญาณพมยุทธ์8วงแหวนชั่วคราว ความสามารถของแสงที่ผูกมัดจะถูกลบออกเช่นกัน หากเป้าหมายถูกโจมตี หลังจากที่เขาหรือเธอถูกจัดการ แต่เป้าหมายจะต้องรับการโจมตีอย่างรุนแรง แต่เท่าที่เป้าหมายไม่ได้พยายามออกจากการผูกมัด ก่อนที่จะถูกโจมตี แสงที่ผูกมัดถือได้ว่าเป็นที่ชื่นชอบในบรรดาเครื่องมือวิญญาณ ประเภทควบคุมที่วิญญาณระดับสูงใช้ การเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย อาจส่งผลต่อสถานการณ์ทั้งหมด สนามรบทั้งหมดเปลี่ยนไปทันที เมื่อเหอไช่โถปลดปล่อยแสงที่ผูกมัดของเขา ไม่มีใครโจมตีหลงอ้าวเทียนเลย แม้แต่เหอไช่โถ แต่เจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์ก็ลุกเป็นไฟขึ้นเป็นทีม ในขณะนี้ฮั่ววีเฮ่าไม่ได้ทำอะไรมากตลอดเวลานี้ แต่ตอนนี้เขาพุ่งออกมาจากยานสำรวจที่ขับเคลื่อนด้วยตัวเองทุกพื้นที่ของเขา สวีชานสือกระอักเลือดจากการโจมตีของหลงอ้าวเทียนก่อนหน้านี้ และกระโดดขึ้นในอากาศ ตรงไปที่ฮั่ววีเฮ่าปรากฏตัวและจับเขา ก่อนที่สวีชานสือใช้การสลับที่ใต้พิภพลึกลับของเขา แสงสีดำพุ่งขึ้น เมื่อสวีชานสือและหวังตงเอ๋อสลับที่กันอย่างกระทันหัน และตอนนี้หวังตงเอ๋อก็อยู่ตรงหน้าฮั่ววีเฮ่าหวังตงเอ๋อเตรียมพร้อมแล้ว และทอก็กางแขนออกและนำฮั่ววีเฮ่าเข้ามากอดฮั่ววีเฮ่าอยู่ข้างหนึ่ง ขณะที่ดวงตาของเขาเป็นประกายด้วยแสงสีทองอ่อน หวังตงเอ๋ออยู่อีกด้านหนึ่ง และปีกอันเป็นประกายของเธอ ก็กางออกด้านหลังของเธอ ขณะที่เธอปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธอ เทพธิดาผีเสื้อที่เป็นประกาย พื้นที่รอบๆตัวของพวกเขาเรืองแสง ขณะที่พวกเขาทั้งสองปลดปล่อยวิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเขา ในเวลาเดียวกัน และแสงที่สองประกายเฉพาะตัว ก็สองออกมาจากร่างกายของพวกเขา แสงนี้แปลกและไม่เหมือนใคร ด้วยสีของมันสลับไปมาระหว่างสีน้ำเงินม่วงและทอง พลังงานแสงที่หนาแน่นก่อตัวเป็นแกนกลางของมัน ได้มีคลื่นพลังวิญญาณแปลกๆมากมายปะปนอยู่ภายในมัน การฉายภาพมหึมาก็ปรากฏขึ้น ด้านหลังของหวังตงเอ๋อ มันคือเทพธิดาผีเสื้อ ที่เป็นประกายที่สมบูรณ์และงดงาม ดวงตาแนวตั้งเสมือนจริงขนาดมหึมาปรากฏขึ้น ด้านหลังฮั่วหวีเฮ่าดวงตาแนวตั้งนี้มีสีทองพลังพลาย และรูม่านตาของมันสองประการด้วยเฉดสีม่วงจางๆ แสงสีน้ำเงินม่วงและทองที่ทำให้ตาพร่าประสานเข้าด้วยกันเป็นทรงกลมขนาดมหึมา ที่พุ่งลงมาจากท้องฟ้าสู่พื้นดิน ต่อหน้าหลงอ้าวเทียน มาช่วยหลงอ้าวเทียนก่อน เจ้าหญิงเว่ยหน้าตะโกนสุดปอด เธอไม่รู้ว่าฮั่ววีเฮ่าและหวังเอ๋อพยายามจะทำอะไร แต่ในที่สุดฮั่ววีเฮ่าก็ระเบิดพลังขึ้น หลังจากรั้งไว้เป็นเวลานาน เห็นได้ชัดว่าการโจมตีรวมกันของพวกเขาจะไม่อ่อนแอเลย แต่ถ้าว่าฮั่ววีเฮ่าและหวังตงเอ๋อไม่ใช่เพียงสองคน ในเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอเท่านั้น ที่ออกปฏิบัติการ ค่ายกลโลสวินอูของสวีชานสือ สว่างไสวด้วยแสงสีดำ หลังจากสลับตำแหน่งกับหวังตงเอ๋อและโล่หลายอันที่สองประกายด้วยแสงสีดำล้อมรอบเฉินลู่ที่มีปีกและล็อกเขาไว้ สวีชานสือถอนเขตแดนเสวียนอูของเขา ในขณะที่เขาปลดปล่อยโล่เสวียนอูของเขา เขตแดนของเขาใช้พลังวิญญาณมากเกินไป สวีชานสือได้รับบาดเจ็บในระหว่างการสกัดกั้นหลงเอ้าเทียนก่อนหน้านี้ แต่ก็ยังเป็นไปไม่ได้ที่เฉินลู่จะเอาชนะการฝึกฝนของสวีชานสือและหลุดพ้นจากโล่เสวียนอู เปยเปย ระเบิดพลังในเวลาเดียวกัน เสียงคำรามของมังกรที่ยาวดังก้องไปทั่วเวที ขณะที่ร่างกายของเป้ยเป้ยดูเหมือนจะยืดออก สายฟ้าสีเงินอมม่วงของเขาเริ่มระยิบระยับทันที เมื่อแสงสีทองสองประกายออกมาจากตัวเขา และเกล็ดมังกรสีทองปกคลุมทั่วร่างกายของเขา ร่างกายของเป้ยเป้ยสั่นอย่างรุนแรง เมื่อสายฟ้าแลบสีทองที่แข็งแรงและมั่นคง หลุดออกมาจากร่างกายของเขา และกลายเป็นตาข่ายสายฟ้ามาหึมา เป้ยเป้ยใช้ตาข่ายสายฟ้าแลบนี้เพื่อหยุดหวังเหยียนเฟิง ซึ่งกำลังเดินทางไปช่วยหลงเอ้าเทียน ในเส้นทางของเขา เป้ยเป้ยยังปลดปล่อยหัวมังกรทองของเขา จากหมัดเดียวในเวลาเดียวกัน และบทขยี้ลำแสงที่เข้ามาจากดวงตาของอูถง หม้อสะกดวิญญาณสามภพของเชียวเชียว แยกออกเป็นสามหม้ออีกครั้ง และตกลงไปที่พื้น การสะเทือนของหม้อ เธอร่วมมือกับเป้ยเป้ยและล็อกสมาชิกในทีมของสำนักดั้งเดิมอีกสองคนไว้ แสงที่รุนแรงและน่ากลัวของเป้ยเป้ยระงับพวกเขามาก จนพวกเขาไม่สามารถปลดปล่อย การปลุกพลังครั้งที่สองของวิญญาณยุทธร่างกาย ซึ่งเป็นเทคนิคที่แข็งที่สุดของพวกเขา เจียงหนานหนานลุกเป็นไฟในเวลาเดียวกัน เธอปลดปล่อยทักษะวิญญาณที่3ของเธอ การเคลื่อนที่ในพริบตา และทักษะวิญญาณที่4ของเธอ กายสุวรรณไร้พาย ซึ่งทำให้เธอปรากฏตัวข้างหลังเจียงอี้ชีในทันที เจียงหนานหนานโจมตีโดยตรงที่คู่ต่อสู้ของเธอ ขณะที่เธอโอบรอบเอวของเจียงอี้ชี และวงแหวนวิญญาณที่5ของเธอก็เรืองแสง นี่คือทักษะอรชร1,000 พันเกี้ยว ทักษะวิญญาณ3อย่างถูกปลดปล่อยออกมาทีละอย่าง และเจียงหนานหนานทำให้เจียงอี้ชีหยุดนิ่งได้ในพริบตา เครื่องมือวิญญาณของเหอไช่โถหลั่งไหลลงมาบนล่างของเว่ยน่าราวกับฝนดาวตก บังคับให้เธอต้องใช้เกราะป้องกันคงกระพัน เพราะสหายของเธอไม่ได้อยู่ใกล้ๆเพื่อปกป้องเธอ ใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาที เพื่อให้สถานการณ์ทั้งหมดเปลี่ยนแปลง พวกเขาอยู่ในภาวะอับจน แต่สมาชิกทุกคนจากสำนักดั้งเดิม ถูกระงับและยับยั้งในทันที เป็นไปได้อย่างไร อารมณ์และความไม่เชื่อเพิ่มขึ้นในหัวใจของเว่ยน่าไม่มีทางที่เธอจะเชื่อหรือยอมรับว่าเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์สามารถบรรลุความเข้าใจโดยปริยาย และเข้าใจกันในทันทีทันใด จากความโกลาหลก่อนหน้านี้ พวกเขาไม่ได้ติดต่อกันเลย ก่อนที่ทุกอย่างจะเกิดขึ้น ดังนั้น พวกเขาทั้งหมดจะลุกเป็นไฟพร้อมกันได้อย่างไร และพวกเขาทั้งหมดจะเลือกเป้าหมายที่แตกต่างกันได้อย่างไร นอกจากนี้การเคลื่อนไหวของพวกเขายังเชื่อมโยงกันอย่างแนบเนียน จนแทบไม่มีช่องโหว่หรือจุดอ่อนเลย ความแข็งแกร่งสูงสุดของเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์ในการต่อสู้แบบกลุ่มคืออะไร และความแข็งแกร่งในการต่อสู้หลักของพวกเขาคืออะไรทำไมพวกเขาถึงเลือกเข้ารอบกลุ่ม ทั้งที่พวกเขารู้ว่าสมาชิกทุกคนของสำนักดั้งเดิมนั้น ทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อ ความแข็งแกร่งในการต่อสู้หลักของเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์ไม่ใช่มังกรศักดิ์สิทธิ์สีทองของเป้ยเป้ยหรือเขตแดนเสวียนอูของสวีชานสือ ในทำนองเดียวกัน มันไม่ใช่ทักษะการหลอมรวมวิญญาณการต่อสู้ของโฮวีเฮาและหวังตงเอ๋อแต่มันคือการตรวจจับทางจิตวิญญาณที่มองไม่เห็น และไม่มีตัวตน ซึ่งถูกใช้ร่วมกันกับทุกคน ในระหว่างการต่อสู้แบบกลุ่ม และด้วยการตรวจจับทางจิตวิญญาณนี้ทำให้ทุกคนสามารถบรรลุความเข้าใจ ที่น่าสะพรึงกลัวและความเข้าใจซึ่งกันและกัน นี่คือพลังที่แข็งแกร่งที่สุดของพวกเขา และทำให้พวกเขากล้าที่จะท้าทายคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่า ในการต่อสู้แบบกลุ่ม ทีมของสำนักถังได้ตรวจสอบคู่ต่อสู้ของพวกเขาตั้งแต่เริ่มต้น และพวกเขาก็จงใจผ่อนคลาย และแยกตัวออกไปหลังจากนั้นพวกวีเฮาได้วางแผนทุกชั้นเชิง และการเคลื่อนไหว ทำให้พวกเขาดูเหมือนขาดการทำงานเป็นทีม และทำให้ดูเหมือนว่าพวกเขาเสียเปรียบ จนถึงขนาดนี้ เมื่อพวกเขาทั้งหมดลุกเป็นไฟในเวลาเดียวกัน เขามีเพียงหนึ่งเป้าหมายที่แท้จริง เขาต้องการกำจัดสมาชิกที่แข็งแกร่งที่สุดของสำนักดั้งเดิม หลงอ้าวเทียน ไม่ว่าความสามารถที่ซ่อนเร้นของเจ้าหญิงเว่ยนาจะครอบครองมากแค่ไหน และไม่ว่าเธอจะเป็นศูนย์กลางของทีมหรือไม่ก็ตาม ความสามารถโดยรวมของเธอก็ยังห่างไกลจากหลงอ้าวเทียน ผลลัพธ์ที่สำคัญที่สุดที่ฮั่ววีเฮาต้องการบรรลุ โดยการกำจัดหลงอ้าวเทียน ไม่ได้เป็นเพียงทำให้ความแข็งแกร่ง โดยรวมของสำนักดั้งเดิมอ่อนแอลงเท่านั้น พวกเขายังต้องการโจมตีความมั่นใจของพวกเขาด้วย ความสงบจากเมื่อก่อน ก็เพื่อที่พวกเขาจะได้เพิ่มพลังสำหรับการปะทุของช่วงเวลานี้ ทรงกลมแสงสีน้ำเงินสีม่วง และแสงสีทองที่ฮั่ววีเฮาและหวังตงเอ๋อหลอมรวมกันกลายเป็นดวงตาแนวตั้งขนาดมหึมา ช่วงเวลาเดียวกันกับที่มันกลับคืนสู่พื้น นี่คือดวงเนตรวิญญาณของฮั่ววีเฮาและหวังตงเอ๋อกำลังสนับสนุนเขา ดวงตาขนาดมหึมานั้นดูลึกซึ้ง และโลกที่ไร้ขอบเขตก็ปรากฏขึ้น หากใครจ้องมองเข้าไปใกล้ๆ ในช่วงเวลาต่อมา แสงสีน้ำเงินสีม่วงและแสงสีทองอันน่าสะพรึงกลัว ก็พุ่งออกมา ลำแสงนี้คล้ายกับความกลมกลืนของแสงไฟ เมื่อมันยิงออกไป และทุกที่มันผ่านไปก็ถูกย้อม ด้วยแสงสีทองแปลกๆ ซึ่งรวมถึงชั้นเวที ที่พรหมยุทธ์เจิ้งจ้านได้วางไว้บนพื้น หลงอ้าวเทียน ยังคงดิ้นรนอย่างหนักเท่าที่จะทำได้ ภายในแสงที่ผูกมัดสีแดง ที่ทำให้เขาล้มลง เขารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ และเขาได้ปลดปล่อยเทคนิคที่แข็งที่สุดของเขา นั่นคือกายแท้วิญญาณยุทธของเขา ในความพยายามที่จะหลุดพ้นจากเนื้อมือของแสงที่ผูกมัด แต่แสงที่ผูกมัดระดับ7นี้มีพลังมากเกินไป การอ้างว่าสามารถจำกัดความสามารถของวิญญาณพรหมยุทธ์ได้ชั่วคราว ไม่ได้เป็นเพียงตำนาน และแม้ว่าหลงอ้าวเทียนได้ปลดปล่อยกายแท้วิญญาณยุทธของเขา และร่างกายของเขาก็ลุกเป็นไฟ เขาทำได้เพียงเฝ้าดู เมื่อแสงที่ผูกมัดรอบๆตัวเขาพังลงอย่างช้าๆ อย่างไรก็ตาม ลำแสงหลากสีได้มาถึงตรงหน้าเขาแล้ว ลำแสงนี้ผ่านเขาไปในพริบตา เมื่อทุกคนจะสำนักดั้งเดิม เชื่อว่าการโจมตีครั้งนี้มุ่งเป้าไปที่หลงอ้าวเทียน ลำแสงสามสีขนาดมหึมากว้าง 3 เมตร และยืดออกทันที และเกือบจะแบ่งเวทีการแข่งขันออกเป็นสองส่วน เจียงหนานหนานยังคงให้เจียงอี้ฉีตึงกับทักษะการล็อกอรชรเกี้ยวของเธอ และเธอก็หายตัวไปในชั่วพริบตา ผ่านการเคลื่อนที่ในพริบตา เจียงอี้ฉีไม่สามารถตอบสนองได้ ในขณะที่เธอถูกโจมตี โดยลำแสงสามสีของถนนสีทอง นี่คือเส้นทางสีทองที่เหี่ยวเฉา ทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้อันแรกของหวังตงเอ๋อและฮั่วหวีเฮาในที่สุด แสงที่ผูกมัดที่กักขังหลงอ้าวเทียนก็แตกสลาย แต่เขาได้กลายเป็นรูปปั้นทองคำเขาไม่ใช่คนเดียว เจียงอี้ชีก็กลายเป็นรูปปั้นทองคำหลังจากที่เธอถูกถนนสีทอง หลงอ้าวเทียนมีพลังวิเศษ แต่ฮั่ววีเฮาและหวงตงเอ๋อต่างก็มีวิญญาณคู่ คนหนึ่งคือจักรพรรดิวิน และอีกคนหนึ่งเป็นราชวิญญาณ ความพยายามร่วมกันของพวกเขา ได้ทักษะการหลอมรวม วิญญาณยุทธการต่อสู้ของพวกเขา จะไม่ทรงพลังได้อย่างไร พวกเขาเคยร่วมมือกัน เพื่อเอาชนะมหาปวิญญาณที่เก่งที่สุดมาก่อน วิธีที่ดีที่สุดในการต่อสู้กับถนนสีทอง คือการหลีกเลี่ยงการถูกโจมตี เพราะทักษะถนนสีทองมันลอกเป้าไม่ได้ แต่พอโดนโจมตีแล้ว วิญญาณยุทธการต่อสู้ กายแท้วิญญาณยุทธจะถูกกำจัด แสงสว่างและพลังทางวิญญาณที่รุนแรง กัดกร่อนร่างกายของพวกเขา ซึ่งถูกแช่แข็งไว้ ดวงตาแนวตั้งสามสีขนาดมหึมา เปลี่ยนกลับเป็นทรงกลมสามสี และอุณหภูมิในอากาศก็ลดลงในพริบตา ทรงกลมสามสีเปลี่ยนไปอีกครั้ง และแสงสีขาวดำก็พันกัน เมื่อแรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัว ถูกปลดปล่อยออกมา น้ำแข็งเย็นเยือกและหิมะโปรยปราย เมื่อค้อนสีดำปรากฏขึ้น พร้อมกับน้ำแข็งขั้นสูงสุดที่ควบแน่นบนพื้นผิวของมัน พายุหิมะขนาดมหึมา พัดรอบๆหลงอ้าวเทียน โดยที่ร่างของเขาอยู่ตรงกลาง และอุณหภูมิที่เย็น และสร้างชั้นน้ำแข็งขึ้นอีกชั้นหนึ่ง บนร่างกายของเขา ซึ่งได้กลายเป็นรูปปั้นสีทองไปแล้ว ยักษ์ที่ก่อตัวขึ้นจากน้ำค้างแข็งและหิมะ กับค้อนขนาดมหึมาที่น่ากลัว และดูเหมือนว่ามันจะฉีกโลกออกเป็นชิ้นๆ เมื่อมันตกลงมาจากฟากฟ้า นี่คือการผสมผสานระหว่างจักรพรรดิแมงป่องน้ำแข็งหยกเหม็น และค้อนร่าวเทียน นี่เป็นหนึ่งในทักษะการหลอมรวมวิญญาณการต่อสู้ของโฮวีเฮาและหวังตงเอ๋อที่เรียกว่าค้อนจักรพรรดิสวรรค์ แสงที่ผูกมัดถนนสีทอง และค้อนของจักรพรรดิสวรรค์ ความสามารถสูงสุดทั้ง3สิ่งนี้ที่ฮั่ววีเฮาเตรียมไว้ เพื่อจัดการกับหลงอ้าวเทียนฮั่ววีเฮาอาจไม่สามารถเอาชนะหลงอ้าวเทียนได้ แม้ว่าร่างกายของเขาจะฟื้นตัวเต็มที่แบบตัวตัวตัว แต่ถ้าว่าฮั่ววีเฮาและหวังตงเอ๋อกับหลงอ้าวเทียน ในสถานการณ์1ต่อ2หมายความว่าหลงอ้าวเทียนไม่มีโอกาสเลย พลังวิญญาณของฮั่ววีเฮาถูกใช้ไปอย่างน่าตกใจ แต่หวังตงเอ๋อเป็นผู้กำกับหลักในร่างนี้ แล้วมันไม่ได้เป็นปัญหามากนักสำหรับพวกเขาที่จะปลดปล่อย ทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธการต่อสู้สองทักษะพร้อมกัน ทันใดนั้น เจ้าหญิงเว่ยน่าก็ตะโกนว่าหลงอ้าวเทียนยอมแพ้ เธอกรีดร้องสุดเสียง และเสียงของเธอแหลมคมมากคำอุทานของเธอมุ่งไปที่พรหมยุทธเจิ้งจ้าน เธอจะไม่ตะโกนได้อย่างไร ในเมื่อเธอรู้ว่าหลงอ้าวเทียน ผู้ซึ่งวิญญาณยุทธการต่อสู้ถูกถอดออกจากร่างกายของเขา ไม่สามารถต้านทานการโจมตีนี้ได้อย่างแน่นอน แต่ดูเหมือนว่าเจิ้งจ้านจะช้ากว่าครึ่งจังหวะ และเขาก็ช้าไปหนึ่งก้าวที่จะช่วยหลงอ้าวเทียน เสียงกรีดร้องที่แหลมคม ดังออกมาจากปากของเว่ยน่าและวงแหวนวิญญาณทั้ง5บนร่างกายของเขาก็เปลี่ยนไปในทันที วงแหวนวิญญาณสีเหลือง2วง สีม่วง2วงและสีดำ1วง เปลี่ยนเป็นวงแหวนวิญญาณสีดำหวง แต่ขณะที่วงแหวนวิญญาณดวงที่4ของเธอ เป็นประกายด้วยแสงสีดำ ผู้คนสามารถเห็นคลื่นที่บิดเบี้ยวจากร่างกายของเธอ ท่ามกลางเสียงกรีดร้องที่เจาะหูของเธอ ทรงกลมแสงสีเงินสีขาวกระพริบอยู่ด้านหลังของเธอ ซึ่งดูเหมือนกับจับม้วนเข้าด้วยกัน และรอยยับไม่ถ้วน มันเป็นรูปร่างของสมอง นี่เป็นทักษะวิญญาณที่4ของเธอ ที่เรียกว่าเสียงคร่ำครวญ มันเป็นทักษะวิญญาณที่น่าเกรงขาม ที่รวมพลังวิญญาณและพลังเสียงเข้าด้วยกัน มันเป็นทักษะวิญญาณ10,000 ปี แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ